ครับเรามาดูปัญหาพวงมาลัยนะครับเลี้ยวแล้ว มันไม่เลี้ยวตามมือเราหมุนนะครับ หลักๆเลยก็ตัวนี้ฝาครอบเพลาตั้งนะครับ ปัญหามันก็เบื้องต้นก็จากพวกลูกหมากนะครับรูลูกหมากมันเบี้ยวนะครับ แล้วก็ลูกปืนฝาครอบมันหลวมนะครับ อันนี้เบื้องต้นที่เราเช็คนะครับ อันนี้คือรูลูกหมากเก่านะครับมันหลวมนะครับเราก็ทำการแก้ไขและอีกตัวหนึ่งที่เราเจอก็คือแกน กระบอกบังคับเลี้ยวครับ มันเป็นรอยน่าจะเกิดจากเสื้อซินนะครับไปถู นะครับชุดนี้เราก็ทำการเปลี่ยนยกกระบอกเลยนะครับ เพราะว่า เราจะได้ตัดปัญหาไปนะครับว่าไม่มีอะไรที่เสียหายอีก แต่ที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือชุดปั๊มไฮดรอลิกครับ เรามาถอดเช็คแล้วพบชุดโอลิงแว่นตามันแตกเสียหายนะครับจากแรงดันของการเลี้ยวนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาทดสอบดูทั้ง3อย่างนี้เราเปลี่ยนหมดนะครับแล้ว เราก็มาดูอีกทีว่ามันหายครับ